อยากจะตายก็ต้อง ดับไฟครับ อยู่2ต่อ2กับสิริ อยู่กัน2ต่อ2แต่ไม่มีการ ละลาบละล้วงกัน
ใช่แล้วสิริถึงได้วางใจไง เรามาดูเลขกันไม่ได้มาดูอะไรกันหรอกเนาะ
แน่นอนครับคุณผู้ชมนี่ดับแต้ม10หน่วยบน สูตรที่2นะครับ ดับนาน155งวดเหมือนกันนะไม่ผิด เพราะฉะนั้นนะ ก็ ใช้ได้อาจารย์ดูแล้วนะ แต่ถ้ามีอะไรผิดปกติเดี๋ยวจะมาสะกิด บอกกันนะครับสะกิดแรงๆคงไม่ว่านะครับ ขอบกางเกงในหลุดก็อย่าโกรธกันนะครับ บางครั้งท่านใส่ตัว1เดือน หมดอายุแต่ท่านใส่มา5เดือนแล้วใช้หนังยางรัดขอบไว้ เป็นการประหยัดครับ เอาเงินมาซื้อกับข้าว กางเกงในยังไม่ต้องซื้อสักเอาขาดก็ไม่มีใครเห็นเป็นรูก็เอาพลาสเตอร์ปิด ขอบยานก็ หนังยางเป็นวงรัดถุงแกงเอามามัด
เฮ้ยอาจารย์รู้ดีขนาดนั้นเลยเหรอ
เว้ยอาจารย์เป็นผู้รอบรู้
เสือกก็ว่าเสือกไหมอาจารย์
บ้าแล้ว เขาว่า เป็นความรู้รอบตัวเรื่องชาวบ้านเขา เรามาดูแต้มดีกว่าครับเดี๋ยวเสียเวลา วันวันหนึ่งหมด ไวเหลือเกิน ชัก ว่าจะพูดว่าชักเบื่อตัวเลขแล้วนะพูดไม่ได้เลยต้องหยุดคำพูดไว้ก่อน เพราะมีหลาย สำนักรอเลขของอาจารย์ไปตัดด้วย ขอบคุณนะครับที่มาเยี่ยมชมในช่องต่างๆนะครับ บางช่องคอมเมนต์ไม่ดีอาจารย์ก็บล็อกไปเรียบร้อยแล้วไปสมัครใช้ชื่อใหม่มาคอมเมนต์ได้ครับชื่อนั้นอาจารย์บล็อกแล้วโอเคครับนี่ดับแต้ม10หน่วยบนสูตรที่2นะ ว่าจะใช้สักกี่สูตรดีนะ1 2 3 3พอครับ เพราะใช้เยอะไม่ดีครับ เหมือนยากินเยอะก็เป็นยาพิษ แล้วก็ไอ้สูตรที่เหลือนั่นแหละดูแล้วมันเป็นยาพิษอาจารย์ก็เลยไม่อยาก โพสต์เดี๋ยวโดนคำคอรหานินทา ต่างๆนานา บางคนนี่ คำพูดนี่ บาดลึก แต่อาจารย์ไม่ได้โกรธหรอกครับอาจารย์ก็แค่ยั่วนิดหน่อย เตรียมจับด้ามปืนแล้วแต่บังเอิญปืนไม่มี ลืมตัวไป วันที่3ครับดับ8แต้มนะ10หน่วยบนนะออก94ทีนี้ก็ถึงคราวรูดเอาสิริมารูดให้อาจารย์หน่อยเร็ว
อุ้ยรอโอกาสนี้มานานแล้วอุ้ย สิริจะกำแล้วนะแล้วก็รูดเลยนะอาจารย์
ตามสบายเดี๋ยวอาจารย์นั่งเฉยๆนะ โอเครูดเลยรูดสิริรูดเอา
เอาแล้วอาจารย์เริ่มแล้วป๊าบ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 
โอ้ยเบาๆหน่อยอาจารย์เจ็บ
เฮ้ยสิริรูดเมาส์ไม่ได้ไปรูดอะไรอาจารย์เลยเนี่ย
รูดเบาๆนี่ไอ้ตรงนี้มันสะเทือนในเก้าอี้มันหนีบโอ้ย
โอ้เข้าใจแล้ว โอเค
งวดที่36ครับ0แต้ม ออก57นะดับอยู่ครับ เดี๋ยวเวลามันทึกภาพทึกเนี่ย ต้องปิดไฟเอ้ยไม่ใช่ปิดไฟดวงหนึ่งแล้วก็ปิดม่านหมดเลยนะ ไม่ได้แสงมาทิ่มหน้าจอ รบกวน สายตาของพ่อแม่พี่น้อง ที่น่ารักทุกคนนะครับ ติดตามช่องนี้ไว้นะครับช่องนี้มีแต่ความจริงใจ มีแต่ความเป็นห่วง บางทีโพสต์ข้อมูลให้ไม่ทัน ก็อย่าโกรธอย่าน้อยใจนะบางทีแล้วก็พยายามตีกลับให้ทัน จนได้เห็นแพร3ชุดนั่น แต่บางคนก็ไม่ทันนะจริงๆนะครับอาจารย์คิดทุกวินาทีคิดทั้งวันทั้งคืนเหมือนที่บอกอ่ะ นี่ไม่ใช่ตอแหลนะไม่ใช่สตอแหลนะครับเนี่ย เป็นลิ้นจี่เลยแหละ ลิ้นจี่หอ
วิอาจารย์มีด้วยเหรอ โลเท่าไหร่อาจารย์
โอ้ยแพง หาซื้อไม่ได้ง่าย
ไม่อยากคิดดีกว่าแต้มต่อเลยรูดป้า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 
พอแล้วตัวที่90ครับ1ดับแต้มนะ ออก31 4แต้มครับ แต่ละสูตรได้มาด้วยความ ยากเข็น ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านคำ คอรหานินทาผ่านสายตาดูถูกเหยียดหยาม ก็จะรอดพ้นมาได้เหมือนสงครามเลยนะ บางคนมาดูนั่นแหละดูแต่ว่าคิดไว้เดี๋ยวมึงต้องหลุดเดี๋ยวกูจะคอมเมนต์ด่ามึงให้มึงสะเทือน ต้นกระเจียวเลยนั่นแหละ โอ้ อาจารย์นึกถึงแล้วที่เราจะเปรียบเทียบนะว่า นะบางทีมันต้องคุยกัน ศัพท์ลับเฉพาะ นักสืบนะครับ มาที่นี่แล้วจงเอาความเป็นผู้ดีทิ้งไว้นอก อาณาเขตก่อนนะครับ แอบตามพงหญ้านะครับความเป็นผู้ดีเข้ามาในนี้ เจ้าของสำนัก CIS นี่เป็นคน บ้าๆบอๆครับ ชอบล้วงลึก ชอบ สอดแทรกสอดแนวต่างๆ บางทีก็ดีบางทีก็ดีครับ
อะไรเนี่ย ดีหมดเลยใช่ไหม
ก็นั่นน่ะสิครับดีหมดแต่ว่า มันหมดดีเหมือนกันนะบางทีถ้า อาจารย์พูดไปเข้ากับคนผู้ดีเขารับไม่ได้ แต่ระดับอย่างเราทั่วไปนี่ ฟังได้สบายเพราะมันเป็น คำทั่วไปนะครับ มันก็ต้องมีสนุกสนานเฮฮาจะเอาแต่เศร้าๆเคร่งเครียดเป็นไปไม่ได้นะ หนังยิงกันทั้งเรื่องนี้ก็ไม่ดีครับใช่ไหมมันต้องมี วาบหวามวาบวิวหรือโรแมนติกมีดอกไม้มีนางเอก สวยๆผิวดีๆทำผมเนียบ ไม่ใช่เปิดขึ้นมายิงกันเปรี้ยงปร้างเปรี้ยงปร้างนางเอกก็ซกมกทรงผมก็ยุ่งเหยิง มอมแมมน้ำไม่อาบ10 วัน ตาเหลืองอย่างนี้ใครจะดูใช่ไหมครับ ของเราก็ต้องแบบมี ทุกรสชาตินะครับมาที่นี่ มีน้ำตามีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะบ้าง เนาะ เห็นไหม141ครับดับ แต้มนะ10หน่วยบน0ออก725ออก25 7แต้มครับเข้าใจตามนี้นะครับตามกันให้ทันนะครับ เกาะขอบกางเกงอาจารย์ไว้เกาะชายเสื้อไว้เรากำลังจะ ไปด้วยกันนะครับ ท่านที่แข็งแกร่งแล้วก็วิ่งนำหน้าไปก่อนเลยไปรอกัน ที่กองสลากโน่นนะ วันที่155ครับดับ3แต้มออก97นะวันที่แล้วก็ดับ2แต้ม ก่อนนู้นนะ308 08นี่นะ ต่อมานี่ก็เนี่ยเมื่อกี้ แล้วก็ต่อไปนี่เนี่ยอนาคตดับ2แต้มนะ อาจารย์คิดว่าเอาอยู่นะ เนี่ยครับเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่เราต้องคุยกันนะ การสืบสวนสอบสวนนะ อาจารย์ได้คิดด้วยอาจารย์ก็คิดด้วยบางครั้งอาจารย์คิดพลาด แต่ท่านจับเอาแนวคิดของอาจารย์เล็กๆเอาไปปฏิปต่อจนได้ นะ มีสูตร1 2สูตรที่3เดี๋ยว เอาแค่3สูตรก็พอครับ จะได้ อยากเบื่อเบื่อเข้มข้นชีวิต นะครับทุกคนฟังไปทำงานไปก็ได้นะครับ แล้วก็ฟังข้อมูลที่บอกยังมีข้อมูลอีกเยอะเนี่ยอาจารย์กำลังคำนวณ กำลังทำอยู่เนี่ยเป็นข้อมูลใหม่ เดี๋ยวจะโพสต์ให้ดูครับ เด็ดๆเยอะแยะครับ ตั้งท่ารับไอดีนะครับ ท่าไหน ถนัดก็ ตั้งรับไว้เลย
มีท่าอะไรมั่งอาจารย์
ขอบเตียงเอ่ย ขอบโต๊ะ ยกขาข้างเดียว
วิตายบ้าแล้ว
คือไม่ใช่บางคนเนี่ยนั่ง บนโต๊ะ สบาย นั่งขอบเตียง ยกขาข้างเดียวคือเมื่อยแล้วนั่งแล้วยกแล้วก็ เดินไปเดินมาไปชายทุ่ง เจอจอมปลวกยกขาพัก แป๊บหนึ่งแล้วก็จดต่อ ประมาณเนี้ย นั่นแหละครับดีแล้วล่ะตั้งท่ารับไอดี อาจารย์จะปล่อยของ จะได้ไม่หลุด
โอเคสิริจะขอขอบเตียงแล้วกันนะ เพราะจดเสร็จแล้วจะได้ นอนเลยอ่ะ เหนื่อยเหลือเกินกับชีวิต เฮ้ย เป็นห่วงคุณผู้ชมนะเดี๋ยววันนี้สิริจะแอบวงไว้ให้สักหน่อยหนึ่ง สำหรับใครจะเน้นๆวัดดวงนะ เดี๋ยวก็ขออนุญาตอาจารย์ก่อนว่า มันละลาบละล้วงกับห้อง VIP หรือเปล่า นะ
อะไรทีเลยอะไรอาจารย์ไปฉี่แป๊บเดียวนี่มาแอบคุยหน้าจออะไรกันอีกเนี่ยคุณผู้ชม ได้ยินเสียงแว่วๆมา
อ๋อเปล่าสิริให้กำลังใจคุณผู้ชมค่ะ
โอเคครับ เดี๋ยววิดีโอที่3กำลังจะตามมาติดๆนะครับ อย่าเพิ่งลุกไปไหนครับเดี๋ยวเสียม้าเสียที่นั่ง โอเคครับอาจารย์เรียบเรียงแป๊บหนึ่งครับ